เอ๊ะจัน เราไปถ่ายนะครับ ถ่ายออกก็ใส่น้ำมาใหม่ อืม ใส่ ใส่น้ำยามาใหม่ได้ครับ เอาไปบ้าน นี่จัน เขาต้องมึงวันทองมึงวันหัวเขียวโอ้หมานแท้ เปรี้ยเลยสองอัน นะครับเดี๋ยวไปเก็บก็บ้านนี้ก็บ้านอีกสามอันหนึ่งครับ ครับสวัสดีครับอยู่กับประกาศป่า channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเก็บกับดักแมลงวันทองไปถ่ายครับเพราะว่า ผมไหวสองวันแล้วนะครับ เขาเขามากแล้วน้ำมันเริ่มเน่าแล้วครับ ก็เลยจะเก็บ เอาไปเทครับไปเททิ้งแล้วก็ใส่มาใหม่นะครับ มาดักใหม่นะครับ นี่ครับมาก็ป่าฝรั่งป่าอะไรเนี่ยผมนี่แหละครับ ผมมาดักไว้สองอันครับ ไปครับเดี๋ยวไปกู้กันเลยนะครับ นี่ครับครับดักครับ ไว้สองวันครับ ครับขาวเต็มเลยนะครับ ครับ เต็มเลยครับขาวขาวไม่ยุดเลยครับ ผมจะเทน้ำออกครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ ครับ ไม่รู้ว่ากี่พันตัวครับกับดักอันหนึ่งอันหนึ่ง เดี๋ยวเอามาหอยใหม่นะครับมาหอยดักใหม่ครับ เดี๋ยวไปกูนู่นก่อนครับ อันหนึ่งผมมัดไปตรงนี้ ถ้าไม่รักเดี๋ยว นี่แหละจะเน่าครับต้องรักครับ นี่ครับดูดูเอ๊ะ เอายังไงดีครับนี่ อู้ แมงอะไรนี่ทำไมตัวใหญ่แต่ อู้วันหัวเขียวก็ยังเข่าหนอ เออ โอ้ยดูครับ วันหัวเขียวเข่าครับ เอ๊ะทำไมมันเข่าดีเท่าไหร่ ดู เอ๊ะอาจารย์ เราไปถ่ายนะครับ ถ่ายออกก็ใส่น้ำมาใหม่ อืม ใส่ ใส่น้ำยามาใหม่ได้ครับ เอาไปบ้าน นี่อาจารย์ เขาต้องมึงวันทองมึงวันหัวเขียวโอ้หมานแท้ ไหนเปรี้ยเลยสองอัน ไปครับเดี๋ยวไปเก็บก็บ้านนี้ก็บ้านอีกสามอันหนึ่งครับ นี่ครับอยู่กกม่วงนี่ครับ สองอันนี่ครับดู อืมเขาเต็มเลย เต็มเลยครับเดี๋ยวเอาไปถ่ายนะครับ เดี๋ยวมันรักไหม นี่อัศจรรย์มาก ครับ เทใส่คุไปทิ้งครับ ล้างครับ เดี๋ยวฉุบน้ำยาใหม่นะครับ นี่ครับใช้ตัวนี้ครับ เมทิลยูนี่ครับ หมอนอน มันได้ใส่แว่นก็ไม่เห็น นี่ครับน้ำยารอครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ คือจากลาซาล่าครับนี่ ร้อยห้าบาทขวดหนึ่ง มันแห้งเขาดีครับ ใบกะเพราก็เขาคือการครับแต่ว่าที่หายมันเขาดีอย่างนี้มันก็ ไม่นั่นแล้วครับ ถ้าไม่มีนี่ก็เอาใบกะเพราแล้วครับ ใส่ได้เหมือนกันนี่ครับ เดี๋ยวเอาไปหอยคืนนะครับ ไม่ใช่ จุ่มนะครับจุ่มน้ำยาครับ นี่ก็จุ่มน้ำยาเหมือนกันนะครับ อันนี้ยังไม่เทนะครับอันนี้อยู่ก็ ลงประกัดนี่ครับ ไหนก็ลงประกัดก็ยังมีครับ ครับก็จะประมาณนี้แหละครับที่นี่ก็เอาไปแขวนครับไปไปแขวนตามต้นไม้นะครับ ผมก็เทหลายทีแล้วแหละครับ เดี๋ยวก็หมดนะครับผมว่า ให้ดูดู ทำให้หมดผมก็ดักไปเรื่อยๆครับครับ หมอครึ่งคุนะครับ เขาหดแมงวันหัวเขียวครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามช่องปลากัดป่า channel เลยครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ